สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีผู้ที่ ติดตามช่อง YouTube ทุกอย่างเมืองอีสาน มื้อนี้ขึ้นมาเล่นเทิงภูพี่น้อง กับบรรยากาศ ธรรมชาติ ให้มัน มื้อนี้ว่าสิไปเอาผึ้งพี่น้อง เห็นรังผึ้งว่าสิไปเอาผึ้ง มันสิเป็นจั่งใด แต่ว่าบ่เคยเอาจักเทื่อ ครั้งแรกพี่น้องเอาผึ้งสิเป็นจั่งใด ไปเบิ่งพี่น้องว่าสิเป็นแบบใดกับบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง อันนี้แหละมัน สวนมันที่มาปลูกพี่น้องนี่มันสองเดือน <coughs> นี่แหละพี่น้อง นี่แหละพี่น้องฝีมือปลูกมันสองเดือน โอ้ จากมื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้สองเดือนพี่น้องมาเบิ่งบาดนี้ติดโอ้เขียวงามดีพี่น้องพุ่นนะ เขียวงามขนาดเลย ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายบ่ายโมง กว่าๆพี่น้อง กินข้าวเที่ยงแล้ว ว่าสิลองไปเบิ่งผึ้ง เป็นจั่งใด แดดบ่ร้อนปานใดมื้อนี้พี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตก <laughs> เอามาเบิ่งลิงพี่น้องลิงขึ้นต้นไม้นี่ เอาไปยังบ่นี่ ให้พี่น้องเลย อยากไปเอาเผิ่งบ่อยากให้ไปนำก็เลยให้ ลงมาลงมาลงมาเนี่ยที่โต๊ะลงมา อยากไปเอาเผิ่งนำแต่บ่อยากให้ไปอันตรายพี่น้องให้ อันนี้กำลังเฮ็ดคุบ ซ้ำนี่บ่คุบนะ
ยังบ่แล้วยัง
โอ้ยังบ่แล้ว
ยังหลายขั้นตอนเอางามๆให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งโลด
อืม อันนี้เตรียมอุปกรณ์พี่น้อง ปาลงไปลงไปห้างกันผมปะ
ละเราพุ่นละ
ปาพี่น้อง พาไปเบิ่งบ้านนี่เป็นแบบใด
นั่นคุกก็ หาไม่ไหม้ก็
ครับพี่น้องหลังจากที่มาฮอดแล้วมาเบิ่งห้างพี่น้อง เห็นแล้วห้าง เด้พี่น้อง นี่พี่น้องนี่ นี่พี่น้องนี่
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกเป็นหมอเอาเลย
ห้างใหญ่เติบอยู่พี่น้องเลย
เอานี่ก็ต้องสิคร้านเอาเลยเป็นหยังเฮาก็
ล่อล่อขั้นตอนเห็ดเห็ดคุบพี่น้อง นี่พี่น้องนี่ เพิ่งหลวงบ่อัน เวียด
แม่นแม่น
เพิ่งหลวงพี่น้อง
ดงภูพานเหรอเนี่ย
อยู่ในป่าในดงพี่น้องไง
บอกพิกัดผมเลย เนี่ยดงภูพานน่ะ
<laughs> บอกพิกัดพร้อมบ่ดงผู้พันพี่น้อง <laughs> เอาพี่น้อง
พานที่สวนบ่
ขั้นตอนต่อไปก็เห็ดคูบพี่น้องไง เห็ดคูบเห็ดหยังซะก่อน โอ้ย ฝนตกพี่น้องเอ้ย
มันหายว่าแม่นผู้ที่สักอะ
เออคือเป็นแนวใหม่
เอาเหล้าบ่
อืม
เออ เราก็น้ำไม่บุ๋ง
เอาเหล้าพี่น้อง มาบ่มาซื้อเอาเหล้าพร้อม
เอา
อยู่แบบธรรมชาติอยู่ป่าอยู่ดงพี่น้อง
อ่ะ
ถ้าเขามาป่านี่บ่ได้อย่างหนึงก็ได้อย่างหนึงพี่น้องเอ้ยใส่
เนี่ย
นี่บ่
แล้ว
ไปกับไฟ
เหล้า
เรากับหน่อไม้บง
เจ้า
ฮะ
หวาน
กับไฟ
เอากาแฟนี่
มีคอยไว้ถือมาบ่
เดี๋ยวเราออกเมื่อซะก่อน
เออเออ
มันเป็นอย่างไรยังไม่ได้เอาเด้
อันนี้กาแฟ บอก
เพื่อสิห่อคุบเพื่อสิแล้ว
อ่ะ อันนี้กาแฟ
เอามาถึงเนี้ย
นี่ กำลังเห็ดขุบพี่น้อง เสียนเห็ดขุบ
พ่อละหันแล้ว
ไป
ว่า
จ้ะ
ออกไปออกไป
อะไรที่ทำนี้อย่าไปฟาดกูสิออกไปเลย
ออกไปเลยออกไปข้างนอกหมดละ
สิออกไปเลยเด้อ
ก็มันต่ำนะยามันลงนะมันสูงมันบ่ลงเด้
เพื่อ
เออ
เพิ่ง
ที่ออกไปข้างนอกแล้วเอาเหล้าก็
อืม
มันต่ำแล้วมัน ถึกควันหน่อยเดียวมันปัดแล้วเด้
เมื่อเดียวเดียงเลยเฮา
แม่ครับมึงพอไปยืนคุณเดียวกองเฟื่อง เออ มันจะอยู่นี่แหละ
มาถึง ขั้นตอนสำคัญพี่น้อง <coughs> อันนี้คือ เห็ดคุบพี่น้องไอ้คุบ คุบเอาเพิงเอาตอพี่น้องแต่ว่าคุบอันนี้เอาเพิง อันนี้คือขั้นตอน สำคัญที่สุดพี่น้อง ใส่ใบคาบ่
ใบ ใบฟ้าใบแหนงแล้ว
ใส่ใบคากับใบเป่าพี่น้องเลย
ใบเป่ามันใกล้โพด
ใบคา
ใบฟ้าใบแหนงเห็นเนาะ
ใส่ใบคาพี่น้อง เพราะว่าการเอาเพิงเนี่ยสำคัญคือ คือตอนเห็ดคุบนี่แหละพี่น้องไง
ไป มันบ่น้ำค่ะ มันน้ำค่ะ
จัดจัดจัดคามาเห็ดเป็นใบใบใบแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงพี่น้อง คาโคมหรือคาอย่างวะ
คาโคมคาอย่าง
คาโคมคาอย่างเฮานี่แหละพี่น้อง
โคกันเลยบัด
ขั้นตอนสำคัญพี่น้องคือตัวนี้ <coughs> ตอกลักพี่น้องตอกลักแล้วเขา เครือยานั่ง
ห่วย
อหย่างหมดบ่
หมดได้นี่
อันตรายรอบด้านพี่น้องในป่า หมดขั้นกับตอดเจ็บ้พี่น้องเลยโอ้
โอ ย ว่าเผิงจะจิ๊บก่อนเลย
แต่ขนาดมุดขั้นกัดก็ยังเจ็บพี่น้อง ไปรถ เฮ็ดใหญ่บ่คุบมันนะ
จะ ควันหลายเท่าได้ยังคักนะ เพราะควันเป็น หัวใจมันเลยแหละนี่
ต้องการควรเล่นบ่
ต้องการควันอย่างเดียว อย่างอื่นไม่ต้องการ
นี่แหละพี่น้อง
ต้องเอา ควันให้จังไดให้มันควัน
ไปตัดมาอีก ล่ะพี่น้องอยู่ป่านั่นล่ะ การหา การหาห้างเพิงก็หายากแล้วพี่น้องมันบ่ค่อยได้พอง่ายได้ห้างเพิง แล้วก็มาวิธีการเดาอีกโอ้ ขวดละสามร้อยนี่บ่แพงเลยพี่น้องเด้อ
ฉันเบิ่งแม่ขอหุ่นขนาดแล้วฉันก็ส่งไปดอก เบิ่ง
เพิ่งเพิ่งเดือนหาได้นี่
อันนี้เพิ่งเดือนหาเดือนเมษายังเดือนเมษายนอยู่พี่น้องช่วงนี้ ต่อเดือนเมษายนแต่ว่าฝนหักตกแล้วพี่น้อง
เอายังบ่เมื่อบ่จานนี่ก็
เอาเมื่อแม่หำ
เมื่อแม่
ไปไปเมื่อเมื่อไป
ฉันก็ลองฉันว่าชิมอน
บ่ต้องเบิ่งดอกเมื่อโลดไปเหี่ยวเมื่อ
มันเป็นตะยานก็ยังเว้าอยู่เชื่อแล้วนะ แต่อยากเบิ่งหยังก็ได้ว่าเมื่อแล้วไปยังมาอีกอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ไปไปหิเมื่อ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 
โอ้ยยังบ่แล้วบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยอย่าเว้ายากไปหิเมื่อโอ้ยอันตรายเลยนี่เว้ย
ฮะ โอ้ยให้เบิ่งแล้วอยากเบิ่งก็ได้ ฮะ อยากยังไงก็เดี๋ยวนี้ ว้าย เว้าดีนำก็ดีแหละเด้เดี๋ยวนี้
โอ้เมื่อเมื่อถ่ายอยู่ข้างนอกพุ่นละ
ยังไงจะไปถิ่มใส่ละบาทนี่
นี่ได้อย่างไรเห็นอยู่บางอย่างเนี่ย แปะอยู่นี่แหละ เห็นแปะอยู่นี่ได้อย่างไรนี่ดิ
โดดบ่แล้วเว้ยคนผู้นี้จะเอาจังไดก็เดี๋ยวนี้ สุดก็บ่มีหยังนำเขาว่ามันสิจิบบ่เดี๋ยวนี้เฮ็ดเล่นบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย
จุดไฟใส่ยาง
ยิ่งกระดังไฟจุบเจือพุ่นละอันนี้มัน ฟ้าว ไม่แก่นก็ยังดีพุ่นเด้นี่
ไม่ยาง คนลูกอยู่ดอกไม่ยาง
จำจริงก็เอาไม้หมอไปเด้มันไปเอาเผิงอยู่ในดงไงอีหลีก็เลย
ไม่ยังก็
ไม่บอกหมอ แม่นอันนั้นเอาดงอีหลีเลยนะ
มันจังลูกบ่
มันควัน
อืม
มันทนว่าไงมันเอาเผิงต้นเอาเผิงหยังมันสิอยู่ใช้เวลาเป็น ชั่วโมงสองชั่วโมงสินะเพื่อจะขึ้นฮอดห่างมันนะ
อันนี้ก็ทนคือกันนั่นล่ะ
อันนี้ทนหักเบิดไว้
ไม่ยางนี่
อืมเบิดไว้ จริงเหรอเขาดังไฟไปแล้ววะมันบ่อยากดังมันมันยามัน
แล้วตอนนั้นยังสิดังหูเฟื่องไปดังไว้หั่น
บ่ต้องดัง มันสิอันนั้นใส่อันนั้นมันเบียให้มันตาย
บ่
อืม มันนั่นมันสิบ่อยู่นี่เดี๋ยวนะ
ถ้าดังไฟนะ
แต่มันแห้งหลายมันนั่นเลย มันบ่สิมาเข้าค้อนเก่ามันนะ
สูตรสูตรให้เพิ่งอยู่หม่องเก่าพี่น้อง เซียนบอกว่าบ่ให้ดังไฟพี่น้องเลย ตอนตอนเฮาอยู่นี่บ่ให้ดังไฟพี่น้องอยู่แบบ แบบบ่มีไฟพี่น้องอยู่นั่นเลยเพราะว่า <coughs> มันสิกลับมาอยู่ค้อนเก่าพี่น้องบ่ต้องดังไฟว่าซั่น ก็สิลองเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ล่ะสิเป็นจังได เอาเผิงแบบบ่ต้องดังไฟแต่ว่าเซียนอื่นนี่ดังไฟ สามสี่ กวางพี่น้องแต่ว่าเซียนนี่บ่ต้องดังไฟว่าซั่น
เราต้องดังเลย
เอาลองเบิ่งพี่น้องไว้เป็นแบบใด ฮู้กันมื้อนี้ล่ะพี่น้องสิเป็นหมู่หรือจาก็ดี <laughs> เห็นแต่เขาดังไฟอะนะเพราะว่าบ่ให้เพิ่งเขามาใกล้เพราะว่าถ้ามีควันแล้วมันบ่มาใกล้แต่ว่าเซียนนี่บอกบ่ให้ดังบานเนี่ยเอ้าลองเบิ่งพี่น้อง มันสิเป็นจังได
ให้อยู่เถียง เมื่อบ่เมื่อนะแม่เสียน
โอ้ยหน้าเสียวยาวกว่านี้เว้ย
โอ้เหลือเฟือแล้ว
ซ้ำนี่นะ
อันนี้ว่ายาวเลยอันนี้นะ ได้ได้สั้นๆอันนี้เดี๋ยวนี้
เป็นไม้ยางพาราพี่น้อง พาไม้ยางพาราจูด จูดแล้วก็สิเอาเอาใส่กลาง ใส่กลางแล้วก็สิเอาใบตองห่ม
เบิ่ง
พันใบตองแล้วก็สิ
วิธี ห่อพร้อมแล้วเนาะ
ห่อพี่น้องเลย
บ่แม่นสิถ้าเบิ่งแต่ต้น เอาผึ่งเขาส่วนมากเขาบ่ให้เห็นเด้อเห็นคือนี่น่ะเขาปิดถ้าได้ไปเบิ่งโลดบ่เชื่อข่อยเขามีแต่ให้ไปเห็นอยู่ในต้นเอาตอนเอาขึ้นเลย
บ่
ข่อยก็เบิ่งว่าจังนั้นแล้วซุมเอาผึ่งเสียนเอาผึ่งนั่นน่ะ
อืม
เขาบ่ให้เห็นดอกตอนห่อนี่น่ะ ปิดเป็นความลับนี่
บ่
แต่ว่า มันที่อยู่ที่สูตรไผสูตรมันแค่นั้นแหละของเขาของไผของมัน แต่ว่าของของ อันนี้อยากให้เห็นชื่อนี่
อืมเอา บ่เป็นหยังเป็นบุญตาพี่น้อง เพราะว่าเสี้ยนเอาเพิงนี่ เขาเจ้าบอกว่ามีสูตรไผสูตรมันอยู่พี่น้องเลย
อืมคู่ไผคู่มันแหละเนาะ มีคู่มีบายเด้นี่ก็ได้
บ่แม่นว่าเห็นแล้วเอาได้ง่ายๆเด้อพี่น้องต้องมีสูตรมีขั้นตอน มีคู่มีบาเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าเสียวได้ง่ายๆแต่ละท้องถิ่นสูตรไผสูตรมันพี่น้อง
เออมัน
แต่ว่าสูตรนี้ห้ามดังไฟพี่น้องเซ็ตบานนี้ <laughs>
นี่เอาแบบนั่นเด่นแต่มันอีกแบบนึงแห่งเฮ็ดยากกว่านี้นะผมอืมอันนี้เอาแบบง่ายๆอันนี้
บ่
เอาแบบ เร็วๆนะแต่มันบ่ลงไทยอันอันนี้ฮะ
อันนี้เอาแบบง่ายๆเนาะ
เอาแบบง่ายๆ
โอเคเอา
แต่มันไปเอาแบบเพิงล้วงเพิงแบบอีนั่นอีหลีนี่ ยากกว่านี้นะ
เริ่มการห่อแล้วพี่น้อง ห่วยเสี้ยนหนีแม่เสี้ยนห่วย แล้วเราบ่นี่หรือจะห่ออีก
ยัง คอยให้มันเครือมาอยู่
นี่คือเคยจะนั่งมาหลายอยู่
เอ้ยเพิ่น เบิ่งคักให้แม่เฮ้ยเฮ็ดแล้วก็
พันเอาเคยจะนั่งพัน คล้ายๆห่อห่อกระบองตะเกาล่ะพี่น้อง คล้ายๆห่อกับกระบองตะเกาล่ะ
โอ้ยสิละคอยไปอันนั้นมา มันไปมันปล่อยหลายเทื่อแล้ว เป็นคือนี่นะ พอเปียกให้มาให้มานี่แหละ หน่อยบัดฮ้อนน้ำได้บัดนี้นั่นครับ นานเห็นอยู่
เอาเมื่อกับเมื่อรถเมื่อก่อนไปไป
ย่าน นาน
เมื่อเมื่อถ่ายอยู่หันละ
นั่นถือตัวไหนคอยบอกแล้ว คอยฮะว่าแม่นวันที่เธอเดียวได้เอาผึ่งเดี๋ยวนี้นะ จักมันเกี่ยว จักมันใจเลย
พัน พันรอบหนึ่งสองรอบสามรอบสี่รอบพี่น้อง พันสี่รอบ
สองรอบนี้ละ
อืม พันสี่รอบให้มันให้มันแน่นๆนะพี่น้อง ให้มันแน่นนะไฟใหม่ไฟใหม่มันควรหลายๆ เพราะว่าการเอาเผิงนี่ ต้องใส่ควรหลายพี่น้อง
บ่คือได้ผึ่งทางแถวภาคกลางแถวเนี่ยมันบ่ท่ายทางผุนคอยก็ไปเอาอยู่
อืม
บ่คือผึ่งทางพี่เด้แถว ของเฮานี่
เผิงทางนี้
ถ้าน้ำผึ้งมันก็บ่ดีบ่คักเลยเนาะ
เผิงทางนี้หายอันบ่
ให้ให้ ว่าซั่นโอ้ยมันไผมาเอาโลกกันมาเฮ็ดซ้ำเจ้าเว้าอันนั้นน่ะ อันจะบ่หอบส่งแลนน่ะ
อืม
พอเห็นแล้วเขาเอาขี้เผา ภาษาคนขี้เผาอู้ๆเอาน่ะ
ควร
แลน
ควรตัวนี้มันเสียมันเสียมันสิออกลายบ่บัดมันแล้ว
ออกออกออก ออกลายออกลาย
หารอบพี่น้องเอาเครือยานั่งเครือยานั่งสด
แล้วแต่แล้วแต่ไม้เฮา
ต้องต้องเอาเครือเครือเครือดิบพี่น้องเพราะว่าไฟไฟไหม้แล้วมันจังสิบ่ขาดไว้
แล้วแต่ไม้เฮา
อันนี้คือเห็ดคูบเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นถ้าเขาบ่บอกแม่นนั่นก็มีแต่เห็นไว้ตอนเขาขึ้นเลย
อืม
ตอนอยู่เทิงอันนั้นเลยกำลังสิขึ้นเลย ไปเลยเช่นเลย
ไปรถ
ไปเลยไปเลยยางไปเลยกลางเว้นกระดอ
อ่ะได้การแล้วบ่ เออเออเออไปถ่ายอยู่หันละ ใจเย็นพี่น้องกำลังแต่งคุบ หัวใจสำคัญของการเอาผึ่งพี่น้องคือเห็ดขุบอีหยัง เออ
ผึ่งผู้พานเลย
ผึ่งผู้พันพี่น้อง
อืม
<laughs> โอ้ เตรียมเตรียมเตรียมเฟืองพี่น้อง
ถ่ายกล้องเฟื่องให้เขาเบิ่งเฮ้ยเอาอยู่ใกล้โพดเนาะ เอาส้มเพิ่นก็
หุบเฟืองหุบเฟืองมาตัดลุมพี่น้องเลย แต่ว่าบ่ได้จูดดอกพี่น้องหุบมาเพื่อเพื่อป้องกันความปลอดภัยพี่น้อง ผมมาไว้ซื้อ เพื่อมีเหตุฉุกเฉินพี่น้องเพื่อมันได้ใส่ แต่ว่าคิดว่าสิบ่ได้ใส่พี่น้องงานนี้ อันนี้เขาเอามาเขาหุบขึ้นมาเพื่อไว้ซื้อๆพี่น้องเลย เอาได้การแล้วบัดนี้ เฮ็ดสายพายบ่นะ เฮ็ดสายพายพี่น้อง
นี่นะมันปัดพอดีเลย
บ้าเอามาหลายอยู่ที่เคยจะนั่ง
มันปัดพอดีเลย
นี่เด้นี่เด้สั้นๆก็ได้ตัวนั้นนะ เออเด้
เอาห้างใหญ่ก็บ่เฒ่าเฮ็ดห่วย เฮ็ดนั่นบ่ได้มันต่อทั้งต่อคอยต่อนั่นถึงเด้ ไปสิหาทอยหาหันหานี่
เฮ็ดธงพายแบบนี้พี่น้องไปบัดนี้พร้อมแล้วพี่น้อง
อืมไปแต่งสุดอยู่
ครับพี่น้องหลังจากที่แต่งตนแต่งตัวแล้วแล้วพร้อมแล้วพี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง <laughs> บ่แม่นหมีเด้อนี่คนเด้อนี่
อืมมันมีนะครับเด้อ
กำลัง อันนั้นอยู่พี่น้อง
เสร็จครบวัน เสร็จควันกัน
ไปวันนี้ เชือกพร้อม ยังพร้อมแล้วไปยัง <coughs> กำลังทดสอบควนพี่น้อง มันใหม่ละตัวนั้น
อยู่ได้ชั่วโมงหนึ่งอันนี้นะ
ไป
โทรไลน์มาให้ก่อนดิ
ไปไปเลยไปเลย
เนี่ยยืนอยู่นี่
เออเออ แตกแล้วพี่น้องแตกแล้ว กำลังแต่งพี่น้อง โอ้แม่มันหลายพี่น้อง เออเอาเลยเลย แม่กำลังแตกพี่น้อง
นี่ข่อยฟันเอาเด้อแม่นข่อยมาผู้เดียวนะ ข่อยฟันเอาเด้อมาข่อยมาผู้เดียวนี่
โอ้แม่หลายพี่น้องเลย
โอ้มันนำไปไงเฮ้ย
หัวหน้าไม่ใช่บันไดบ่
บ่บ่
แม่มันมาตอมพี่น้อง
นี่นางมัน
แม่เริ่มตอมแล้วพี่น้องแม่เริ่มตอมแล้ว บ่ได้ดังไฟพี่น้องเอ้ย กำลังปาดเอาน้ำหัวน้ำพี่น้อง แม่มันตอมพี่น้องโอ้ยตอมหลายครับพี่น้อง
เด้อเด้อมันตอดวะ
บ่บ่บ่
ย่ามันให้ ทำไมมันตอมน่ะ ก้อนน้อยเลย
กำลังเอาถุงพลาสติก เอาน้ำพี่น้อง บางครั้งบางเทื่อก็ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อแม่มันตอมพี่น้องไง ครับพี่น้องหลังจากที่ เอามาแล้วมาแต่งพี่น้องไง
กินไหม เจ๊กินไหม
เอาเอาเมื่อเสียงผม
พอกินนะ พอกินอะไร
มันก็จมอย่างนั้น
ลูกเผิงพี่น้องกำลังแต่ง
ลูกได้ยัง กินดิบได้เลย
หัวน้ำบ่ใหญ่พี่น้องเลยนี่เด้หัวน้ำ
นี่รสทอดใช่ไหม
อุ้ยโค้มไหมเฮ้
พี่น้อง
แป๊บ
หัวน้ำบ่ได้ใหญ่เนาะเป็นจังไดวะ
อืมหัวหน้าบ่ใหญ่ค้อนมันน้อย
แต่ว่าลูกมันหลายพี่น้อง
ค้อนมันหน่อยค้อนมันเอ็น ค้อนมันแน่นมาตรฐานลมบ่พัดบ่
แซ่บบ่
แค่
ติ้งนี่
โอ้ย ยากกว่าหมู่หมอนี่กินบ่กินกว่าหมู่พี่น้องเลย
เบิ่งหรือถือหน้าผาพุ่นน่ะ
ซื้อมาเล่นซื้อ
ลึก
แหล่งคน เราต้องหลุม
ไปถือเอาเพี้ยน
ปะเตียว
ถือถุงนั่นเลย
ปะไปบ่นี่
ถ่ายก็มีอยู่ยากๆเลยไหมเฮ้ย
ครับพี่น้องหลังจากที่เฮาเอาลงมา
ที่แหละการเว้า
มาเถียงหอดเถียงแล้วพี่น้อง อันนี้คือหัวน้ำพี่น้องคาดว่าจะได้อยู่ประมาณขวดหนึ่ง
ถึงน้อย
ขวดละจักร้อยกว่าเวียด
สี่
ขวดละสี่ร้อยพี่น้องนี่ละอันนี้คือนั่งพี่น้องนี่นี่นี่
ไม่ขาดเลยนะ
นั่งนั่งสาขายจะได้หลายไปได้ก็ เบิดนี่
โลสองร้อยก็ประมาณอยู่สี่ห้าร้อยสี่ร้อยอืมสี่ร้อยอย่างเงี้ย
ประมาณห้าร้อย ประมาณห้าร้อยพี่น้องซ้ำนี่นี่
ขายส่ง
นี่เซียนเขาว่าที่เขาหาเผิงเขาบอกว่าประมาณห้าร้อยซ้ำนี่ แล้วก็อันนี้ขวดนึงก็ประมาณสี่ร้อย ห้างนี่ตกอยู่ประมาณเก้าร้อยพี่น้องนี่เนี่ยซ้ำนี่แหละเก้าร้อยเนี่ย นี่พี่น้อง
หอมือไม่ค่าก็คือว่า
อันนี้คือเซียน
คุยมาเป็นเซียนแลนมาตับตำรวจ
โอ้เขาบ่ได้เรียนนะครับ
<laughs> ผู้ใดเรียนของเราตำใหม่จ้ะนี่
เออใช้เรียนครับ
เขาก็เอาได้ฮะนี่ละโอ้ยเห็นว่าก็ได้
บอกว่าให้ไปก่อนเด้อย่านเผิงลงไซ
สดๆเลยพี่น้องโอ้ยเป็นตาแสบขนาดเลยนางมันอ่อนๆเนาะวิทย์เนาะ
เพิ่นแล่นบัดนี้ผู้เดียว
มันในพี่น้องแม่ยังไตยังเตียงอยู่พุ่นนะ
อ่ะเจ๊เจ๊ครับ
ของแท้พี่น้องน้ำเพิงเดินหาพี่น้องของแท้ พุ่นพี่น้องโอ้ย ของแท้พี่น้องของแท้แม่ยังไตอยู่
แค่แล้วไม่กินเด้อ
มาปันทาง
เอาพี่น้อง
บ้านเหรอ
จะได้จัดแจงปั้นน้ำพี่น้องมันต่อไป
ขาวๆจะเอาไปใส่ จากน้ำบ่
ครับพี่น้องตอนนี้กำลัง ปั้นน้ำพี่น้อง น้ำเผิงเดินหาของแท้พี่น้องเลย ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์พี่น้อง พุ่นน่ะแม่ยังไต ยังติงติงอยู่พี่น้องแมนพุ่นนะ
เสียนตีนน่ะ
มาลุ้นมาลุ้นกันว่ามันสิได้เท่าใดพี่น้องกำลังปั้น พี่น้องนะแม่ยังกันนั่นอยู่พี่น้อง ของแท้โอ้ยหวานครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยหอมหวานพี่น้องของแท้ หวานบ่
อืมเออแซ่บ
หวานอยู่บ่
หวานหวาน
<laughs> อันนี้กำลังปั่น น้ำผึ้งของแท้ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เพราะว่าคลิปนี้ก็ ไว้สำนี้ละพี่น้องฝากพี่น้องกดติดตามช่อง YouTube ทุกอย่างเมืองอีสานนะพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แน่เพราะว่าสิได้มีกำลังใจคลิปให้พี่น้องเบิ่งต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เอ็ม